โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับรายการพวกคุณเกมมิ่งกันอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ ที่ตัดไปเมื่อกี้เพราะว่าไม่ไปทำอะไรหรอก <laughs> อยากตัดเล่นนะ โอเคครับก็จะมาบอกว่า ผมจะทำคลิปตอบคำถามนะฮะ ให้ทุกคนที่กด ติดตามผมนะฮะ ให้ ถามคำถามใต้ คลิปนี้ครับ คอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ไปเลยฮะ ว่าจะถามว่าอะไร แล้วผมจะตอบเลยฮะ นะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะฮะ แต่ขออย่างเดียวนะฮะ อย่ากวนตีนนะ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะฮะ โอเคครับ ก็ คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบคำถามเองนะฮะ โอเคนะ โอเค ก็ โอเคครับ บ๊ายบายครับ